อ่า มา เดี๋ยววันนี้แกะให้ดูแบบหมดเปลือกกันเลยนะครับผมเนาะ ตัวฝั่งนี้นะครับจะเป็น MPPT แท้นะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้จะเป็น MPPT Solar Charger แท้หรือไม่แท้ผมไม่รู้ที่ นะครับรับแรงดันมาจากแผงโซลาร์เซลล์นะแล้วก็เอาแรงดันมาชาร์จลงแบตเตอรี่อีกทีหนึ่งนะครับผมเนาะ ก็คล้ายๆเป็นตัวกลางนั่นแหละครับผมเป็นตัวกลางนะครับระหว่างแผงโซลาร์แผงโซลาร์เซลล์กับแบตเตอรี่นะนะเนาะ เป็นตัวตัดตัว เอ่อ control นะครับเนาะก็ ครบนะครับผมเนาะสามตัวนี้นะครับผมเนาะ นะครับถ้าใครคิดจะ เล่นระบบงาน โซลาร์เซลล์นะครับก็ต้องมี ปัจจัยหลักเลยนะ มีแผง มี solar charger แล้วก็มีแบตเตอรี่นะครับผมเนาะถ้าจะทำงานในระบบแสงสว่างนะครับเอาไปใช้งานต่างๆนะถ้าจะแปลงเป็นไฟเป็นไฟบ้านก็ต้องมีอินเวอร์เตอร์นะครับผมเนาะแปลงเอาไว้แปลงนะครับเป็นไฟ เอ ซี นะ อ่ะพูดถึงวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลงลึกกันในส่วนของ solar charger เลยดีกว่านะครับ เนาะวันนี้เอามาให้ดูแค่สามตัวนะ นะที่จริงมีเยอะนะ นะครับตัวนี้เป็น MPPT นะครับตัวนี้เป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ นะแต่เขาบอกว่าเป็น MPPT Solar Charger นะครับตัวที่ กำลังเป็นประเด็นกำลังเป็นกระแสอยู่นะครับตัวนี้แหละนะครับเขาอยากรู้นะ นะครับมีคนอยากรู้ว่า วงจรข้างในนะครับมันเป็นยังไงนะ กับ ตัวนี้ละกันนะครับตัว พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับสวยนะ นะอ่ะเดี๋ยวไม่เสียเวลานะครับผมเนาะ นะเดี๋ยวก็ เดี๋ยวจะแกะให้ดูกันเลยนะครับผมเนาะก็ฝากติดตาม เอ่ออีก สองสาม ช่องทางด้วยนะครับเนาะ Facebook ก็มีนะครับกับ เอ่อตาหนุ่มโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็ศิวกรนอนนานะครับผมเนาะอ่ะฝากไว้อีก สองสาม ช่องทางนะครับผมเนาะอ่ะ เดี๋ยวขอเวลาแกะนิดนึงนะครับแกะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาเรียงให้ดูกันนะครับผม อ่า มา เดี๋ยววันนี้แกะให้ดูแบบหมดเปลือกกันเลยนะครับผมเนาะ ตัวฝั่งนี้นะครับจะเป็น MPPT แท้นะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้จะเป็น MPPT Solar Charger แท้หรือไม่แท้ผมไม่รู้นะครับผมเนาะแต่เพื่อนๆคอมเมนต์มาว่าฝั่งนี้นะครับไม่แท้นะอ่ะวันนี้เรามาดูกันเลยนะครับเนาะ เรียกร้องกันมาเยอะเหลือเกินนะครับเนาะ เกี่ยวกับ MPPT ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับว่าแท้หรือไม่แท้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมบอกก่อนนะผมออกตัวก่อนนะครับว่า ผมไม่รู้เรื่องผมไม่ เป็นดูลายวงจรแล้วก็ดูพวกอะไหล่ในแผงอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยไม่เป็นนะผมออกตัวก่อนนะนะผมดูวงจรไม่เป็นนะแท้ไม่แท้นี่ผมไม่รู้นะ นะครับต้องรอเพื่อนๆมาคอมเมนต์นะครับว่าแท้หรือไม่แท้นะครับผมเนาะ กับตัวนี้นะครับกับซูเออตัวนี้นะซูเออนี่ราคาพันกว่าบาทนะครับตัวนี้ราคา ไม่เกินสี่ร้อยนะครับเนาะสามสี่ร้อยนี่แหละนะครับที่ผมซื้อมานะนานแล้วนะครับตัวนี้นะอ่ะวันนี้มา ปะท้ากันเลยนะครับปะท้ากันเลย ตัวไหนแท้ไหนไม่แท้นะครับไปรู้ไปเลยนะครับแล้วก็ฝากเพื่อนด้วยคอมเมนต์มากันเลยนะครับแบบคอมเมนต์มาแบบดูเดือดเลยนะเพื่อนนะนะครับผมผมอุตส่าห์ลงทุนแกะให้ดูนะครับผมเนาะ นะครับ ผมขอคลิปนี้นะ สัก สามพัน สี่พัน วิวแล้วกันนะครับผมเนาะคอมเมนต์มานะครับเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆเลยนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูวงจรกัน นะ ไม่พูดเสียเวลานะครับผมอ่ะจะดู ฝั่งแท้ก่อนไหมอ่านี่นะครับฝั่งแท้นะ นี่นะครับ วงจรก็จะประมาณนี้นะครับฝั่งแท้นี่สื่อนะ อ่ะเดี๋ยวผม ให้ดูแบบ ใกล้ๆดีกว่านะครับผม นี่นะ อ่าหนักพอสมควรนะครับ อันนี้นะ นี่นะครับคือวงจรของซูเอ๋อนะ สามสิบแอมป์นะครับ MPPT เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ นี่นะครับ แผ่นตรงนี้นะครับเป็นแผ่นอลูมิเนียมนะครับเป็นแผ่นระบายความร้อนนะแล้วก็มีตัวนี่ครับ MOSFET หรือเปล่าหรืออะไรนี่แหละสี่ตัวอยู่ด้านล่างนะครับนี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับตัวใหญ่เลยนะ นะครับแล้วก็มี เอ่ออะไรนี่ switching หรือเปล่านะครับตัวนี้นะ นี่นะครับ เนาะแล้วก็มี ไอซง ไอ ซี อะไรมีฟิวขั้นนะครับผมเนาะมี C ด้วยนะครับ C นี่ เอ่อ กี่โวลต์เอ่ย C มองไม่เห็นหรือเปล่า C C เอ่อมีสามสิบห้าโวลต์ เอ่อหนึ่งร้อยไมโครนะครับ นี่นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวน้อยๆนี้สองร้อยยี่สิบไมโครนะครับ กี่โวลต์เอ่ยยี่สิบ สามสิบห้าโวลต์หรือยี่สิบห้านี่แหละนะครับ ตัวนี้ดูไม่ชัดนะครับผมเนาะ ส่วนตัวใหญ่นี้ ตัวใหญ่นี้ เห็นไหมเอ่ยมองไม่เห็นด้วยนะครับผมอ่า นะครับก็จะประมาณนี้นะ มันก็จะสกรีนรุ่นนะครับ เอส ที เอช หนึ่งสองสองศูนย์นะครับ เป็น วี หนึ่งจุดสอง นะเวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง แล้วนะ นะครับอัปเกรดมาเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง แล้วนะครับสำหรับตัว MPPT นะ ผมไม่เคยแกะนะตัวนี้นะครับผมไม่เคยแกะนะ ตัวนี้น่าจะแท้นะครับสูเออนะมีใบรับประกันอะไรเรียบร้อยเลยนะครับ เนาะอ่ะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับแกะแล้วนะครับแกะค่อนข้างยากเลยนะ อ่านี่คือด้านหลังนะ ออกหรือเปล่า เดี๋ยวนะ อ่าออกนะครับ อ่าอันนี้คือด้านหลังนะ นะครับดูลายปริ้นเลยนะครับผม นี่นะครับด้านหลัง นี่นะ นะครับ โอ้โห ผมว่าเขาไล่ลายมาค่อนข้างดีเลยนะ นี่นะครับผมเนาะ นี่ครับรอยบัตรกงบัตรกีอะไรเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับผม นะครับ เรียบร้อยกว่าของจีนนะอันนี้ก็ผลิตที่จีนเหมือนกันนะแต่ของของของเขานี่ค่อนข้างจะ โอเคนะครับค่อนข้างเรียบร้อยนะ นะครับผมเนาะ อันนี้ก็ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่แต่ว่าผมไม่เห็นเบอร์นะ นะครับสี่ตัวนะ นี่นะครับ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ยนี่ผมผมไม่แน่ใจนะ นี่นะครับตัวใหญ่ๆเลยสี่ตัวนะ มอสเฟสหรือเปล่านะครับผม เนาะถ้าผมเรียกผิดต้องขออภัยเพื่อนๆเลยนะ นะเพราะว่าผมไม่มีความรู้ทางด้านแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะ ผมออกตัวก่อนแล้วนะครับผม เขาบอกตัวนี้คือแท้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับนี่นะหาให้ดูแบบ เต็มตาเลยนะครับผมเนาะ คอมเมนต์มาคอมเมนต์มานะครับผมเนาะ นะครับ อ่า โอเคนะ โอเคนะตัวนี้นะ ตัวนี้ของเอ่อซูเออร์นะ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับตัวที่มันเป็นประเด็นอยู่นะครับผมเนาะ อ่าลองมาเทียบกันนะจ๊ะ นะ นะ ไม่ใช่ปัญหานะครับ ขอให้ทุกท่านบอกมาว่าเอ่ออยากดูอะไรนะครับผมแกะได้ผมแกะให้ดูเลยนะครับผมอันนี้คือตัวใหม่ๆเลยนะนะครับนี่ครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูฝาก่อนนี่นะครับ อ่าด้านในนะ ด้านในก็จะมีวงจรจอนะครับอันนี้ก็จะเป็นจอนะอันนี้ก็จะเป็นพัดลมนะครับนี่นะจอก็มีสายแพรนะครับนี่ครับสายแพร นี่นะนะครับอันนี้ก็เป็นจอนะลายพิมพ์ของจอนะครับ นี่ นะ อ่าไม่มีอะไรนะ อ่าเดี๋ยวไว้ก่อนนะตัวนี้นะ อ่ะมาดูตัวนี้คราวนี้นะครับ ตัว MPPT แท้หรือไม่แท้นะครับอ่าดูด้านหลังนะอ่าให้ดูด้านหลังก่อน นี่นะครับนี่คือด้านหลังนะครับ นะครับดูลักษณะลายบัตรกงบัตรกีนะครับอ่า แผงวงจรนะ อันนี้ก็มีสี่ตัวเหมือนกันนะ แต่ว่าเบอร์เนี่ยผมไม่รู้นะแต่จะเป็นตัวเล็กกว่านะครับตัวเล็กกว่านะ ตัวเล็กกว่าซูเออร์เมื่อกี้นี้นะครับผมเนาะ นี่นะครับอันนี้ด้านหลังนะ อ่าให้ดูด้านหน้าก่อนนี่ด้านหน้า นี่นะครับ ด้านหน้าก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับนี่ครับมีแค่จอ นะครับมีแค่จอแล้วก็ ไอ ซี เล็กๆน้อยๆนะครับ C ก็ไม่มีนะครับ C ไม่มีเลยนะมีแต่ตัวเล็กนะครับนี่ C ตัวเล็ก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวนะครับ C นะ C มีแต่ตัวเล็กนี่นะครับผม แต่ว่าตัวเอ่อ ขดลวดไอ้นี่ไม่มีนะ นี่นะครับตัวนี้มันมีตัวนี้ด้วยนะเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะตัวนี้นะครับแต่ตัวนี้จะไม่มีนะครับเนาะ ตัวนี้จะไม่มีนะครับผมนี่นะครับข้อแตกต่างอันนึงแล้วนะครับนี่จะไม่มีนะ นี่นะครับผมคิดว่า ตัวนี้น่าจะปลอมนะครับตัวนี้น่าจะปลอมหรือเป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม นะ นะครับผมเนาะเดี๋ยวเราจะต้อง เอ่อเอาไป test เกี่ยวกับอีกรุ่นหนึ่งนะ ของ เอ่อซูเอ๋อเป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับอันนี้คือ ผมมาเทียบให้เพื่อนๆดูนะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวจะหาว่าผมเข้าข้างแต่ซูเอ๋อนะครับ เพราะว่ายังไงมันก็ราคาแพงกว่าอยู่แล้วนะครับแต่นี่ก็มีนะขดลวดนี่ไงแต่เล็กกว่านะครับนี่ไง ไม่รู้ว่ามันเป็นขดลวดอะไรนะตัวนี้นะครับนี่ครับ นะครับชิปก็มีนะ นี่นะครับผมฮะ นี่นะฮะ อ่าคอมเมนต์มาทีนะครับคอมเมนต์มาทีว่าตัวนี้มันจริงหรือปลอมนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือปลอมนะ นะครับผมเนาะ อ่านี่นะครับ นี่นะ อ่าข้างหลังอ่ะให้ดูข้างหลังอีกรอบนึงนะ นี่นะครับ อ่าเฮ้ยตัวนี้มีห้าดิ ห้าหรือเปล่า เออนี่อีกตัวหนึ่งนะนี่อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้สองสี่ห้านะครับผม แต่ซูเอ๋อมีสี่นะครับแต่เป็นตัวใหญ่นะ ซูเอ๋ออ่า นี่นะครับ อ่า อ่าคอมเมนต์มาทีนะครับว่า ตัวไหนแท้ตัวไหนไม่แท้นะ MPPT นะครับตัวนี้จะเป็นหน้าตัวหน้าอย่างนี้นะ หน้านี้นะครับผมนี่นะครับ วงจรนี้นะ นี่นะครับผม นี่นะ อ่านะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตาหนุ่มด้วยนะครับผม เนาะอ่ะเปิดให้ดูแล้วเด้อ เปิดให้ดูแล้วนะครับผมเปิดให้ดูแล้วนะ นะครับข้อแตกต่างก็ผมอธิบายไปแล้วนะ นะครับผม อ่ะขอบคุณมากครับผม อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยว เอ่อเดี๋ยวผมจะเปิดอีกรุ่นหนึ่งให้ดูนะมาเทียบกับตัวนี้นะของ พี ดับเบิลยู เอ็ม ของตัวซูเอ๋อนะครับเนาะเป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับผมโอเคครับ อ่ะฝากนะครับฝากเพื่อนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตาหนุ่มด้วยนะครับแล้วก็มีอีก เอ่อหนึ่งช่องทางนะครับ Facebook นะ นะครับตาหนุ่มโซลาเซลล์นะครับแล้วก็ศิวกรนอนนาด้วยนะครับผมฝากไว้ด้วยนะอ่าขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ